สวัสดีครับ วันนี้จะมาสาธิตการใช้วาล์วความดันสองทางควบคุมกระบอกสูบทางเดียวและสองทางนะครับ มาดูทางเดียวครับ
มึงก็ไปดูในนี้ อันนี้คือคลิปตี้ 11 อย่า โอ้ หาต่อไปตามถึงสี่งาน หมู่ ฮะ 1 ถึง 5 มีครบ แล้วมีแหมคลิป เป็นคลิปตี้เต้าใดบ่ฮู้ ห้าบ่ 7 กับ 8
เออ มันขาด 6 อ่ะ ไอ้เต้ทำหาย หายแล้วไหมไหนไม่รู้
เออ เออ คลิป 6 อันบ่ได้ถ่าย
เดี๋ยวกูไปถ่ายให้นะ
คลิป 7 น่ะมี คลิป 8 คลิป 9 คือ 2 ติ๊ดแล้ว ทำมา
เปิ้นมาเฮียนบ่มา
นั่นเนาะ คนบรรยากาศ
เขาตั้งใจเฮียนแบบ
หาคิดดูแล้วแบบ หาอากาศปีใหม่นี่ ถ้าจะได้ 2,500
เย็ด อย่างไป อ๋อ
อ่ะ ก็
ลืมไปว่าแม่บ่หื้อเข้าผับเข้าบาร์ ก็เลยเจีย
มาอู้เขาบ่นะ
ก็แม่บ่หื้อเข้าไง แค่ว่าจะไปเฉยๆ แม่บ่หื้อไปก็ไปสักอัน เจียฟังแม่ คนดีกว่าห้ากับนี้ละ
วันนั้นน่ะเต้นบีบีอยู่อะ มีคลิปพร้อมนะ เอาลูก ให้แบบบอก